สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มกำลังอุ่นต้มยำของคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้มยำตอนนี้เดือดหรือยังนะคะคุณผู้ชม เติมฟืนอีกนิดนึงนะคะ โอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว โอ้โหนี่เดือดเต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวแหม่มตักให้พี่นัทก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะร้อนสุดๆเลยนะคะร้อนแบบสุดๆเอาน่องกับเนื้อไปก็แล้วกันนะคะแบบจัมโบ้เลยเอาแบบจัมโบ้แบบจุกๆนะคะ
เทขวดไหนฉันก็กรอกไปฉันก็เทใส่ตรงที่เหลือง
โอ๊ยร้อนมากนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นต้มยำคุณพ่อนะคะโอ้เดือดสุดๆค่ะเดี๋ยวแหม่มจะตักแกงให้
ถนน
คุณน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
กันดีๆต้อง
อุ่นให้ใหม่เลยจะได้ไม่ต้องไปอุ่นอีกนะคะให้ถุงใหญ่จัมโบ้ไปเลยค่ะเดี๋ยวแหม่มจะตักแกงให้น้าดาวกับเยจิตนะคะคุณผู้ชมเป็นแกงของคุณพ่อนะคะให้เป็นน่องนะคะแล้วก็อกค่ะอุ๊ยเอาพริกไปแล้วโอ๊ยร้อนโอ๊ยหลุมทองจะแตกแล้วเนี่ย โอ้ย เกลือแตก วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมคะ นี่จะเป็นน้ำยานะคะคุณผู้ชม เป็นน้ำยาปลาช่อนนะคะ ที่คุณแม่ทำนะคะ เดี๋ยวแหม่มขอทานก่อนนะคะ โอ้น่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ